มาเจอกันที่ประจำเพิ่งพาลูกๆไปกินข้าวกลางวันกลับมานะคะ แล้วพี่ไบรอันเขาอยู่ที่ทำงาน เขาทำงานมีไปรษณีย์มาส่ง มาส่งกล่อง มาส่งกล่องนี้ กล่องดอกไม้ กล่องดอกไม้ให้วันแม่ของฝรั่งเขาค่ะ ที่นี่คือ Mother Day จะเป็น May nine นะคะ อย่างที่บอก คือไบรอันเขาจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ใช่ว่ากลัวลืมนะคะเพื่อนๆ คือไม่ได้ว่าเขากลัวลืมจะส่งของให้เรา แต่เขาอะไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเขาทำงานอยู่ในบริษัทแล้วเขายุ่งมาก แล้วไม่มีเวลาหนึ่งไม่พอนะคะ ในวันแม่มันก็คงอาจจะเหมือนบ้านเราเนาะ ดอกไม้ดอกมะลิดอกอะไรในวันแม่ของเราที่เมืองไทยก็จะหมดใช่ไหม ไบรอันเขาก็จะทำอย่างนี้มาตลอดเลยนะคะ จะเป็นคนทำอะไรแบบก่อนเวลาก่อนเวลา ถึงเราจะรู้ว่ามันยังไม่ใช่ถึงเวลาอาจจะไม่ใช่วันแม่ แต่เขาจะทำล่วงหน้าก่อนเพื่อที่จะไม่มีการบอกว่าโทรไปสั่งดอกไม้แล้วดอกไม้หมดอะไรแบบนี้นะ ก็คือเขาจะสั่งล่วงหน้ามาให้ตลอดเลย ก็คือดอกไม้ก็ไม่มีการหมดใช่ไหมคะ ถ้าไบรอันเขาสั่งมาให้เราล่วงหน้า ก็เลยอยากจะมาเปิดกล่องรีวิว flower dot com ที่พี่ไบรอันเขาส่งมาให้เจี๊ยบวันนี้นะคะ น่ารักไหม แฟนออกไปกินข้าว กลับมาบ้าน มีดอกไม้กล่องดอกไม้มาส่งถึงหน้าบ้านเซอร์ไพรส์ นี่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ยังต้องส่งดอกไม้ให้แฟนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูแล้วเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะคะ โอเค เราก็จะมาเปิด เนี่ย หน้าตาของดอกไม้ที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วทำไมนะคะเพื่อนๆมันก็จะมี มีแจกันอยู่ในนี้ เราเปิดตรงนี้มาใช่ไหม เขาก็จะมีบอกขั้นตอนนะคะ กล่องดอกไม้ที่มาเนี่ย ก็จะบอกขั้นตอนว่าน้ำเปิดกล่องขึ้นมา ก็เอาน้ำใส่แจกัน แล้วก็เอาผงน้ำตาลที่เขาให้มา เขาจะเลือกผงน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัดก้านดอกไม้ แล้วก็เสียบลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ นี่คือหน้าตาของเจ้าดอกไม้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออ่านซิว่า card เขาพี่ไบรอันเขาเขียนว่าอะไร Happy Mother Day เค ซี Alex and Brian นะคะ อ๋อ เป็นแฟนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ คือต้องยกนิ้วให้เลยว่าไม่เคย ไม่เคยลืมว่าวัน วันอะไรจะต้องส่งมาอะไรแบบนี้นะคะ คือน่ารักมากๆเลย โอเค เราก็เราจะมาเอาดอกไม้ใส่แจกันนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัด จะดูยากๆนิดนึงก็จะมี ดอกไม้ มา สองช่อนะคะ เจี๊ยบโอ้โหสีสวยมากเลยค่ะ สีแบบ Mother Day มากเลย <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่า Mother Day นี่คือสีอะไรนะคะ คือแต่ว่ามันดูสวยแบบสีสันมากเลย เป็นสีของสปริงของที่นี่นะคะ แล้วก็มาสองช่อ เจี๊ยบคิดว่าหนึ่งช่อนี่มันน่าจะกี่ดอกอะลูก สิบสอง ดอก ก็คือหนึ่งโหล ยี่สิบสี่ ดอกนะ ก็มาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกที่เขาจะมากับ fruit powder ก็คือเป็นเหมือนน้ำตาลเนาะ ใส่ไปในแจกันนะคะ เขาก็จะใส่ถุงกันอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยใส่ ใส่ที่กัน bubble กันสูญญากาศไม่ให้มันแตก ให้แม่ดึงนะ โอ๊ยทำไมมันไม่แตกอ่ะ
ได้ละ
อ่ะ ช่วยสิ โอเค เดี๋ยวเจ๊จะไปใส่น้ำแล้วเรามาจัดแจกันด้วยกันนะคะ ไม่รู้จะจัดสวยหรือเปล่า โอเคค่ะ ปิดก่อนเลยเราก็จะมาเริ่มการทำ จัด เขาให้ดอกไม้เรานะคะ แต่เราต้องมาจัดเองค่ะ มันไม่เหมือนแบบการสวยหรูที่ผู้ชายไป ยกช่อดอกไม้จากร้าน หรือว่าทำเป็นช่อสวยงามอะไรมาตั้งหน้าบ้านอย่างนั้นก็มีนะคะ แต่อย่างเงี้ยมันสะดวกสบายสำหรับของฝรั่งก็จะเป็น one eight hundred flower dot com เลยค่ะ โอเค แล้วก็นี่คือเอ่อ food powder เป็นอาหารของน้องกุหลาบนะคะ เราก็ตักไป เจี๊ยบจะใช้แค่ซองเดียวก่อนวันนี้ เพราะว่าอีกซองหนึ่งสัก สามสี่ วันพอมันเริ่มเหี่ยวหรือว่าน้ำมันเสีย เจี๊ยบจะเก็บ อัน extra เนี้ยไว้ใช้อีกรอบหนึ่ง ก็จะมาตักนะคะ ตัดอย่างนี้เหรอ นะคะ โอ้เขาก็ ห่ออย่างดีมากเลยนะ เนี่ย ดูสีสันดิ ตอนวันเกิดพี่ไบรอันเขาก็สั่งสีประมาณนี้มาให้ พ่อเจี๊ยบชอบแบบชอบมากเลยสีอย่างเงี้ย สีสปริงนะคะเพื่อนๆ เอายังไงดีอะ เราไม่ใช่คนจัดดอกไม้เก่งเนาะ แต่ที่เขาให้เราทำคือดอกไม้มันมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะมาตัดก้าน เจี๊ยบคิดว่าเขาใส่ใส่ไปเถอะเนาะ ก็คง ทำไปนะคะ น่าจริงๆให้น่าจะให้น้องอเล็กมาทำนะ เพราะว่าอเล็กเรียนจัดดอกไม้ คุณแม่ ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ ทำได้นะ สีสวยเนาะ แม่ตัดสั้นไปหรือเปล่าลูก
Mm, yeah, you should have just put it in.
อ๋อ all in?
Yeah.
I thought they want me to cut. No? อ่ะให้ลูกช่วยลูกบอกแม่ตัดตัดสั้นไป อ่ะตัดไปแล้วอะทำไงอะ โอเค เดี๋ยวเหลืออีกช่อหนึ่งแม่ก็แม่ก็ต้องตัดก็ได้เนาะ พยายามจะสลับสลับไม่ให้มันอยู่ใกล้กันมาอะไรเนี่ย ขอบอกนะคะ เรื่องสวยงามกับเจี๊ยบบางอย่างเจี๊ยบทำไม่เป็น แต่เรื่องกับข้าวขอให้บอกค่ะ ได้ทุกอย่าง เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ เรื่องสวยงามเอาไว้ทีหลังนะคะ แต่ว่า ก็ เนาะลองลอง สีสวยไหมลูก เอาสุด โอ้ยตายแล้ว หอมมากเลยอะ หอม เดี๋ยวค่อย ดมมา รีบทำกันดีกว่า เพราะว่าดอกไม้อะมาถึงสักพักแล้วเจี๊ยบไม่ได้เอาออกมาจากกล่อง โอ้อเล็กลูก อันนี้ดูดิ สวยไหมเพื่อนๆ สีสันสวยมากเลย ดมดูดิ เจี๊ยบคงจะไม่ตัดสั้นมากแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ลูกบอกว่าเจี๊ยบตัดสั้นมากไป เพราะไม่ได้เรียนจัดดอกไม้มานะคะ ทำเป็นแต่อาหารค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ สวยไหมน่ะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ หอมมาก โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ดอกไม้เฉาหมดแล้วค่ะ เจี๊ยบก็จะคงจะเอา พยายามไม่สั้นแล้วนะ เอาแค่นิดเดียวนะ ตัดเฉียงเฉียงเขาไม่รู้นะ เขาบอกว่าให้ตัดเฉียงเฉียงแล้วมันจะทำให้ อ่ากุหลาบอยู่นาน ไม่รู้จริงหรือเปล่า เราก็ได้ยินมาอย่างนั้นนะคะ แต่ร้านดอกไม้เมืองไทยเขาก็สั่งสั่งแล้วก็มาส่งที่บ้านเลยใช่ไหมคะ ส่งแบบเป็นกระเช้าเนาะ ไม่รู้ว่าส่งแบบนี้หรือเปล่านะ โอเค เจ้าของดอกไม้คนส่งเสียงรถกลับมาบ้านละ แม่ทำถูกเปล่า โอเค แม่เอานี้ออกกันมา เลอะเทอะเลยอะลูก นะ พยายามจะผสมสี ทำท่าเหมือนทำเป็นเลยนะ ทำไม่เป็นหรอก พยายามแค่คิดว่าให้มันดูสวย ใช้ได้ไหมโอเคใช่ไหมตายละเปียกโต๊ะเปื้อนหมดเลย คุณแม่ สีม่วงสวยมากเลยอะแม่ชอบสีม่วง สีเหลืองก็สวย สวยทุกสี สวยไหมลูก
Mm-hmm.
พอใช้ได้ไหมก็โอเคเนาะ มีสั้นมั่งมียาวมั่งอะไรอะสีเหลืองตรงนี้ไหม
Mm-hmm.
โอเค ลูกสอนจัดดอกไม้แล้วค่ะ ดูดิเลอะเทอะมากไหม สีม่วงตรงนี้เป็นตรงไหนดี ตรงกลางเนาะลูก อ่ะ พอ เสร็จแล้ว สวย โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาอะไรแปลกๆ แกก็แค่อยากมารีวิวดอกไม้ ดอท คอม ไม่รู้ว่าที่เมืองนอกกับเมืองไทยจะการส่งดอกไม้แต่กันแตกต่างกันแค่ไหน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากแชร์ก็ช่วยบอกเจียวด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันวันหลังนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะคะ
We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.